ฉากรักจบรักลงไปอีกคู่สำหรับคู่รักคนบันเทิง นักแสดงสาวจีน่าเดอะเฟสและทอยปฐมพงศ์ล่าสุดจีน่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ โดยงานนี้เพจข่าวเมาส์แรงอย่างเพจเจมาร้อยแปด วี หนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ว่า ปิดตำนานแฟนใหม่น่าคุ้น โสดมาสักพักแล้วค่ะ ตอนนั้นยังไม่ให้สัมภาษณ์เพราะยังคลุมเครืออยู่ แต่ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว สาเหตุของไม่พูดถึงมันจบไปแล้ว ไม่อยากออกมาพาดพิงใคร ยันไม่มีมือที่สามได้มีการนั่งคุยกันแล้วถึงสาเหตุและผล และเลยเป็นคนถอยออกมาจบความสัมพันธ์ที่ยังรักกันอยู่ เฮิร์ต แต่ตอนนี้หายแล้ว เพื่อนกันได้ นี่คือค่ะบทสัมภาษณ์ของนักแสดงสาวจีน่าเดอะเฟสค่ะ ที่ถอดคำพูดออกมาจากเพจเจ๊มอยร้อยแปดนั่นเองค่ะ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อกรณีเลิกลากับแฟนหนุ่มทอยปฐมพงศ์จบสัมพันธ์รักกันด้วยดี